ไปไล่กันเนี่ยเลยดูอ้นนะดูตีอันนี้อ้นนะ
เสาบ้านพี่พัดมาแล้วเสาบ้านพี่พัดวันนี้วันดีเลิกงามยามดีพี่พัดจะได้บ้านแล้ว
อืม
เลิกงามยามดีนะคะ
แต่ลวงโซ่ม่วงเขา
ใหญ่มากใช่ใช่ใหญ่มากเลย
เอาไปนู่นเลย นี่เป็นเนี่ยนี่เรา หอหอนี่หอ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 ที่สามได้ไง
ไหน
นี่นี่หอ
ก็ใกล้บอก อู้ใหญ่เนาะ อ๋อ ใหญ่มากแม่ บ้านแห่งความรักที่ทุกคนให้กับพี่พัดและแม่แดงขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแห่งความรักนะคะที่ช่วยๆกันนะคะแม่ บ้านหลังนี้คุณแม่ให้เป็นบ้านแห่งรักนะคะของชายพัดนะคะร่วมด้วยช่วยกันกับคุณแม่หลายๆท่านเลย ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะที่รักและเอ็นดูพี่มอสนะคะแบ่งปันเผื่อพี่พัดด้วย เป็นบุญวาสนาพี่พัดนะคะ ต่อไปพี่พัดก็จะไม่ต้องยืนตากแดดแล้วนะคะได้บ้านอยู่แล้ว โอ้ไม้แต่ละท่อน ใหญ่มาก เยเย เยเยและตาสีบนมาตาวีค่ะแม่ <laughs>
อืม
ตาวีตาวีไม่ใช่ตาสีคุณแม่
ตาวี
ขอบคุณหนูทรายสำหรับของขวัญนนะคะขอบคุณจ้านะคะขอบคุณสำหรับใจใจนะคะใจใจ บ้านแห่งรักบ้านแห่งรัก
ได้เลย
มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลยถูกใจถูกใจแม่กุ๊กหวัดดีจ้า
เออขอบคุณหลายๆเลย
กู
สวัสดีแม่แดงและทุกคนค่ะแม่กุ๊กหวัดดีจ้าค่ะ
ขอบคุณมาก
กูเริ่มไปดูเกียร์หกปีนั้นสนไอจีไอ้คำไล่ดิทดดีสนก็ไล่บ่ละ
แม่ คำแบบบืด
โอเคดูโอเคซ้ำเนี่ยดูสนไอ
โอ้โอ้ระวังเชือกขาดตาลบปะตา
เอ้นี่
ๆดูขวัญนี่
ไปดูเล่า
เข้าใจ
นา นาดิง
ต้นนี้ใหญ่มากเอาตาเขาจะหันหัวมาทางนี้ตาเราหลบตา ไม้มันใหญ่เราหลบเราหลบก่อนเราหลบก่อน
อืม
โอ้ยสวยงามสวยงาม
เนี่ยตัว
นี่ค่ะ
ทำตัวก้อนไง
สวัสดีค่ะพี่เพชรแม่กุ๊กสวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้า อันนี้นะคะแม่ช้างพลายต้องเอาไม้ค่ะแม่เอาเสาเหล็กไม่ได้ ต้องเอารุ่นนี้ค่ะแม่เอารุ่นนี้ถึงจะอยู่ บึ๊บนะคะ เรายังไม่ได้เส้นค่ะหนูแพท เรารอช่างก่อน ตอนนี้ยกไม้ไว้
อืม เจ้าหาป้าที่ตัวเป็นเส้นทำคุยเลย
เออ เอายายไปเส้นยายไปเส้น ไฟเช็คนะไฟเช็คล่ะ นี่แหละอาจารย์สองอาจารย์นี่แหละ <laughs> ทำแบบง่ายๆค่ะแม่ ให้คุณตาคำกับคุณยายอันนี้เป็นแม่ของตาวีนะคะแม่ อันนี้แม่ตาวีนะคะนี่หมวกแดงๆ
เนี่ยด้วยนะไอ้จำมาใส่
แล้วถ้วยเอามาอีกว่าถ้วยน่ะ
เอาถ้วยมาอีกเอาถ้วยมาอีก
เบียร์เบียร์ใกล้ผัว
ฮะไอ้มาเบียร์นี่นี่สองอันนี่ อยู่นี่อันนึงอ๋อทำให้รถโก้โกนจาน
คนจ้านเออเออใช่
นี่คือจานนี่ตะตุกตัวเอนี่ปีตัวนี้จามตัวนี้
เออนั่นนี่จานนะ
อาจารย์มาแล้ว
ไม่ลีเหรอเนาะไม่เนาะ
ไม่อีหลีแล้วเจ้ายังว่าอยู่มักหลายเด้อไม่นี่นี่ตัวเขาเอิ้นว่าไม่เนาะ
ให้เรามี
นี่เขาเรียกว่าไม้
เร็วเลยเลยเนาะเขาว่า
ใหญ่มากค่ะนี่ โอ้ยนะคะหลุมก็ใหญ่นะคะนี่
กับพ่อลูกเขา ลมปุ๊บ
เรามาที่ถ่ายรูป
พอแล้วมั้งพอแล้วแหละพอแล้วพอแล้วสี่สี่พอดีแล้ว ระวังอ่ะตัวน้อยเด้อ
ตั้งแล้วตั้งเลยแหละ ตั้งแล้วตั้งเลย
สะใจนะใช่ค่ะพี่อ้อมสะใจมากเลย
อ่ะตัวนี้กันตั้งได้ก็
นี่นะคะแม่เอาแบบเรียบง่ายเลยเราแบบเรียบง่ายนะเส้นคุณยายสองคุณยายคุณตา
เออ
อืม นายเอาเอาตัวน้อยไปไว้ว่ะล่ะ เดี๋ยวจะตกหลุมเด้อ
อืม
จะได้เก็บคนขึ้นจากหลุมเด้อ
อืม
มามามาพ่อมา
บุ้ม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  เบลมาเบลมา มาเดินมา
เอาไก่ไว้ตรงกลางบอก ไม่รู้เดี๋ยว ไก่ไว้กลางเนาะตะวี
เดิน
ไก่ไว้นี่
มานี่มาอยู่ตรงนี้มา เดินมาอยู่ตรงนี้มา
นี่อันไหนยาย
บึ้ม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  เดี๋ยวอุ้มเข้ามาเยอะ
เอาแบตตีนเอาไหนเทียน
นั่นนี่บัดเลยบัดจังทุกจังเทียนนะก็
ปลาแบ่งไปจานไหม
โอ้ย กลับกลับ ไม่มีดูนะ
มีเข้ามาตะวีเข้ามามาเจ้าตะวีมาวะ
นั่งก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ไม่ต้องมา
ไหนทูบไหนทูบ ปักข้างหน้าเลยเนาะ ปักข้างหน้านู่นเลยตาปะ พวงเหตุบุญมันเนี่ยเหตุ
โอ้ยลาโก
เอ้ยนางธรณี
นี่อาตาก้าบอก
เอ้ย เดินมาจีกเดินกันแน่นี่ไงเงาทำมันปูมันไป
อีดอก อยู่เย็นเป็นสุขนะคะพี่พัด คุณแม่ที่ช่วยเมตตาก็ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะแม่ ขอบคุณที่เมตตาพี่พัด พี่พัดก็อย่าดื้อนะคะ ได้บ้านดอกเห็ดแล้วอย่าดื้อ
นะที่นี่นะในบ้านแล้วบ้านหลังใหญ่ด้วย เสาใหญ่ด้วยเนาะ เออเสาก็ใหญ่
เสาใหญ่มากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจดีใจ อะไรนู่นนู่นอยู่นู่นนู่นนู่น อยู่ตรงคลุนั่นน่ะ อยู่ตรงถัง
นี่นี่ตะเออนี่
อืมลืมเลยอุตีนไป อืม
น้องดาไปอยู่นู่น น้องดาอยู่ต้นตะแบง อยู่ติดติดอ่าดัมมี่
อ่า
ให้ตาละให้น่ารักเหมือนตูลูตอนนี้เพิ่นว่าคุณแม่ <laughs> ตาวีคุณแม่บอกว่าบ้านแห่งรัก <laughs> บ้านพี่พัดดอกเห็ดพี่พัดเป็นบ้านแห่งรักเด้อ ใช่ใช่ค่ะแม่ขอให้น่ารักเหมือนตูลูนะคะ แม่ไม่ดื้อไม่ซน
ไม่ดื้อเลยทีนี้
เป็นเด็กดีนะคะ ของแม่แม่
นางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิมันแน่กันเอง คุ้มครองมาตียาอ่อนใน เดียวนะดื้อดา
โอ้
นางตัวนี้จะที่จะทำกันในกระเดียเลย มีลงเอาจริงว่าผมพัดกู้ซะแน่
เออ จริงลงจริงไงเนี่ยโอ้ยไงเอาไงซ้ำเนี่ย
ตีปุ๊จะได้มาแล้ว ไงว่าไงทำไงแน่
คุณสาควันเจ้าใจ
คุยใจบุญนะลึกอ่อน
อืม
อืมอย่าอ่อนในดื้อจี
อืม อย่าดื้ออย่าซน แม่แม่ที่เมตตาก็ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยคิดหวังสิ่งใดขอให้เจริญเจริญเด้อคุณแม่ ตากแดดมาหลายปีแล้วพี่พัดวันนี้ได้ร่มอยู่แล้ว
เดี๋ยวจานนางตอนนี้คนนี้เดียวเพราะอาทุนคนนี้ก็เดียวเลย ใจ
พี่อ้อมแคปให้หน่อยนะพี่อ้อม
นี่เราไปดูฮะคุยคุยคุย
มาครับเราเป็นตาละ
เอายายไม่เอาแว่นตามา ยายลอกตา ยายก็เจ็บตาอีก <laughs> อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ คุณแม่ที่เมตตาก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
จ้างกันแน่ถึงลงจริงกันแน่
อืม ยกบ้านดอกเห็ดให้พี่พัดวันนี้ นางธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิตรงนี้รับรู้ รับรู้แล้วก็ดูแลพี่พัดดีๆ อย่าดื้ออย่าซน
จียามอแสดงว่าคำว่าพูด
ให้ค้ำให้คูณนะคะ อยู่ตรงนี้ขอให้ค้ำให้คูณ อืม
มอใจสมุนเดียวจะแม่จริงแม่ลงจริงดู
สะพันดินไทยก็ดีคูปดินก็ดีเลยวันเจ้าเตือนเลือกลงจริงไงโอ้
แต่พูดจริงเดียวจะลงจริงแน่
ไงอองไงซ้ำไงอืม
กูในด้านมาแล้ว
ปกปักรักษาเออเพื่อนลงนางหน้าดิ
อืม
วันลุงน้องนาวดิ
อืม
โอ้ยแหละสาธุ ตลอดเออนะควาย
อืม
อ่องหัวเจ้าโอ้ยเลือเลยไป
คุณยายบอกดีใจหลาย ๆ เด้อคุณแม่
ตั้งไงแน่จีโอ้ย
อย่างนี้เอ้ยบุญลุงกูแล้วแต่บุญดาวกูแล้ว
คุณยายบอกดีใจมาก ๆเลยนะคะที่มีคุณแม่ใจดีใจบุญท่านมาเมตตายกบ้านให้กับพี่พัด กินแล้วกินอีกวันนี้ปู่ย่าตายายตรงนี้เมา <laughs> ปู่ย่าตายายวันนี้เมาแน่ ๆ เลย
จากคุยจากไงซอหันจับดอลิซะแน่
แม่เกี้ยงกล้วยแม่เกี้ยงกล้วย
จากไงซอหันจับดอลิซะแน่จากคุยนุก
<laughs> เดี๋ยววันขึ้นกินหัวหมูนะคะ วันขึ้นจะเส้นหัวหมู ตาวีบอกวันนี้กินไก่ไปก่อน วันที่ขึ้นก็จะได้กินหัวหมูนะคะ ปู่ย่าตายายตาทวดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะดูคางไก่สวยไม่สวยอยู่ที่คางไก่นะคะ แม่โบราณว่า
นะครับแม่แม่เยี่ยมมาแล้วสบาย
ดูคางไก่ดูคางไก่ อยู่เย็นเป็นสุขนะคะพี่พัด คุณแม่ทุกท่านก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูคางไก่นะคะ แม่สวยไม่สวยอยู่ที่คางไก่นี่แหละ โบราณว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันเทมถึงแต่เองที่โยนเพื่อนเนี่ย
เสียมเสียมพุ่นได้สร้างสร้างยืมเสียมแน่ เลอะเตะล้อหันเจิญนะล้อจี เอาเสียมเซินนางธรณีออกจากตรงนี้เดี๋ยวหาว่าผูกช้างเหยียบเขาอีก
เสียงเหรอ โอ้หาเนี่ยอุ้มเราไปอย่างดีเลยนะ
ฮะ
ในลำ
อาเต สวยไหมคางไก่ไหนดูสิ
อาปวดสวยสวย
โอ้แม่คาง้ไก่สวยมากเลยสวยสวยสวย
อู เออยืนเลย
โอ้ยืนเทอเลอร์เลยอ้วนด้วยอ้วนด้วย
กัน เปลี่ยนกันบ้าง
สวยมากค่ะแม่สวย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 แน่นอน
โอ้เดี๋ยวข้างไกล
ฮะ
บูข้างไกล
บ้าบ่หูคางไก่จังใดเนาะ จักแล้วอันหยังสิบ่หูเนาะ สวยมากเลยนะคะแม่คางไก่ อาเชิญนางธรณีออกจากตรงนี้เดี๋ยวจะผูกพี่พัดตรงนี้ โอ้ยอะไรเนาะบัดนี้ ไลน์ถูกจำกัดเป็นเวลาสิบนาที ของคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำและถูกจำกัด ในการค้นหาเป็นเวลาสิบนาที นอกจากนี้เนื่องจากไลน์ของคุณอาจจะแสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงที่ โอ้ อะไรอีกเนาะพี่อ้อม
ลงแล้วเขายกไป
โอ้ยอะไรคนใหม่แล้วนี่ เอาตกลงไว้ก่อนอ้าวอะไรขึ้นไม่รู้หนูแพท เขาบอกว่าอะไรมีเสียง ไม้ละมั้งใช่ใช่ค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะแม่นะ อ๋ออ๋ออ๋ออะไรจับไป เอ ไอ จับไม้ใช่ใช่ค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ ลงก่อนสิบนาทีใช่ค่ะพี่อ้อมเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน นี่นะคะบ้านพี่พัด ก็ขอบคุณนะคะแม่แม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะวันนี้พี่พัดโชคดีนะคะมีคุณแม่จากตอตอท่านทำบ้านดอกเห็ดให้นะคะ ฝากรักและเอ็นดูพี่พัดด้วยนะคะฝากช่องพายมอสควานหญิงด้วยนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า